โอ้ยบ้านเฮานี่คือถูกคือยากแต่เนาะ โอ้ย ไปใส่ละเนาะบักเซียวกูเนาะมาแม่ใส่ละ มาเบิ่งแน่นี่โอ้ยบ้านเฮานี่เนาะมันคือถูกคือแรงกันสิเนาะชีวิต โอ้ยบ่คือได้หมอจังสิบ่คือบ่คือเบิ่งแผ่นดินบ้านเฮาโอ้ยไม่ได้อย่างงี้
ปวดโทมาแห่งมาแรงของแกหมอ
เออ โอ้ยเป็นตาทุกข์ยากน้ำพ่อแม่เฮาวะพี่น้อง
กูขึ้นฮอดกรุงเทพแล้วล่ะคันแรงคนเนี่ย
ห่วย มึงก็ต้องซอยพัฒนาบ้านเฮาก่อน
พัฒนาอย่างไดน้ำบ่มีมึงเดี๋ยวยังมาพัฒนา
เอา มึงก็ทนน้ำลาย2 บาทเท่านั้นแล้ว
เศร้าเนี่ยเศร้าเนี่ยกูบ่อยากอยู่แล้วบ้านกูละแหงละแรงครับ
โอ้อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เขาสิมีบุญบั้งไฟอยู่
บุญบั้งไฟมันกระจูดกันไปมันก็ลงเงินของเขาละ
อะ
เศร้าเศร้ามึงจะมาเว้ากูขึ้นฮอดกรุงเทพ
โอ้ยเขาสิมีบุญบั้งไฟบุญบั้งไฟจูดขึ้นไปฝนตกเลยตัว
โตก็สร้างแม่กูขึ้นฮอดผู้สาวกู
ไปบูชาพญาแถน
มึงเว้าเล่นมึงเว้าอีหลี
เว้าอีหลี
เอากันว่าจังสันกับไปที่ล่ะ
ใช่ล่ะเอาว่าเบิ่งเฮ้ยเฮ้ยเอาเดี๋ยวมึงเจ้ามันมีการเล่นกันในบั้งไฟเนี่ย
ไปเฮาตั้งหลัก มึงสิว่าจังไดสิเล่นจังไดบอกกูก็ดู
มันเล่นบั้งใดบั้งใดบ่แตกบั้งใดแตกบั้งคันบั้งใดแตกนี่ลงตมนะ
มึงจะเอากูลงตมขันกูวัฒนะมึง
เออคันกูชนะคันกูแพ้กูก็เอามึงลงตมคือเก่า
เอาจังสันก็ได้หมอไปซะนะเฮา
ไป ห่วย เฮ้ยหมอขบวนมาแล้วไปไปไป ไปไปไป มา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 
กูได้ผู้สาวไปฟ้อนน้ำเราละมา
ใส่ละมึงอยู่ใส่
กูได้ผู้สาวไปฟ้อนน้ำแล้วหม้อไหนกูจับเอาเลยเลยนะเนี่ย
มานี่มานี่
มา
ไม่เห็นอะไรหรอกไม่เคลียร์ไฟ มันไม่เปิดไฟมันไม่สวยเนาะ มันไม่เห็นขบวนลำด้วย ไม่รู้เรื่องหรอกถ่ายอย่างเงี้ย
หมอกูได้ผู้สาวละ
มันไม่เปิดไฟไม่เห็นเรื่องไม่รู้เรื่องพี่ มันตามบั้งไฟอย่างเดียวเลย
ผู้ใดเนี่ยมา โอ้ยอย่าว่าผมเป็นเราเห็นอยู่หน้าห้านอยู่อะ
เดี๋ยว เอามาม่วนซื้อกันนะฮะจังหน่อยกัน
สาธุเด้อผู้ใดมาลงขึ้นว่าหัวปลาได้แม่ ขอให้เป็นหนอนได้แม่ชาติหน้า เปิดเปิดเปิด
เอาได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว ใส่ละทางไป อีหยังเนาะจุ่มนี่เนาะ อีหยังครับ ห่วย